สวัสดีครับนักศึกษาในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง การประกอบกิจการและการดำเนินงานสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล นะครับโดยมีหน่วยงานที่กำกับดูแลที่เราคุ้นเคยกันก็คือกสทช.จากภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของนักศึกษาตอนนี้นะฮะ เราเรียกการประกอบกิจการแบบนี้ก็คือเป็นกระแสหลักนะหรือ mainstream โดยไทยได้ปรับให้อยู่ในระบบของการออกอากาศภาคพื้นดินแบบดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องสาธารณะช่องเด็กช่องข่าว นะครับช่อง เอส ดี Variety ช่อง เอช ดี Variety ซึ่งต่างๆนานาเหล่านี้เราจะมาทำความเข้าใจ ซึ่งมันจะแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมานะครับโดยพื้นฐานของการกำหนดนะครับการประกอบกิจการจำเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะต้องมีหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับซึ่ง ในกิจการทางด้านวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เนี่ยจะมีคณะกรรมการที่กำกับดูแลก็คือกสทช.ชื่อเต็มของกสทช.ก็คือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับจาก ชื่อที่ปรากฏเนี่ยถ้าเราจะสังเกตให้ดีเนี่ย มันมีกิจการที่เกี่ยวข้องกับคลื่นหรือเกี่ยวข้องกับการไม่ใช้คลื่นปรากฏอยู่ในแง่ของการ ดำเนินกิจการเนี่ย แบ่งออกคร่าวๆนะครับก็จะเป็นสองกลุ่มนะครับโดยกสทช.เนี่ยจะมีคณะกรรมการย่อยนะฮะที่รวมกันนะกสทช.โดยโดยหลักแล้วจะมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดท่านนะครับโดยจะแบ่งเป็นคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะจำนวนห้าท่านนะครับแล้วก็ คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมอีกห้าท่านส่วนอีกหนึ่งท่านรวมเป็นสิบเอ็ดเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะของการเป็นประธานนะฮะกสทช.แต่นี้เรามาตีความของคณะกรรมการกสทช.เนี่ยมีสองกิจการนะครับหลักๆนะฮะโดยกิจการแรกนะที่เกี่ยวข้องโดยตรงเราจะเรียกว่ากสท.กับตัว เนื้อหาด้านนิเทศศาสตร์ด้าน broadcasting เนี่ย ก็คือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะครับถ้าตีความง่ายๆก็คือจะกำกับดูแลพวกไหนนะเช่นกิจการโทรทัศน์กิจการวิทยุฉะนั้นทุกคนจะรู้จักช่องสามห้าเจ็ดเก้านะฮะช่องวันนะครับพวกเนี้ยนะช่อง Workpoint ก็จะขึ้นตรงหรือกำกับดูแลโดยกสท.ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งนะเป็นคณะกรรมการย่อยของกสทช.อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณการออกอากาศใน โทรทัศน์หรือการดำเนิน เผยแพร่คลื่นวิทยุในกิจการวิทยุนะครับช่องต่างๆหรือสถานีคลื่นต่างๆของวิทยุก็จะกำกับดูแลด้วยกสทช.หมดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคณะกรรมการซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ในปัจจุบันมีความสำคัญเหมือนกันในแง่ของการเป็นสื่อที่มีผลต่อกิจการโทรทัศน์กิจการวิทยุที่เรากำลังศึกษากันอยู่นะก็คือคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคการกำกับดูแลเนี่ยก็คือกิจการโทรคมนาคมเลยอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นระบบโทรศัพท์พื้นฐานโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตพวกนี้นะฮะเราก็จะสังเกตว่าจะมีการประมูลคลื่นความถี่ สี่จี อะไรแบบนี้ สามจี สี่จี พวกนี้ก็จะขึ้นตรงกับคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือเราเรียกสั้นๆว่ากทคนะฮะ กำกับดูแลอยู่ฉะนั้นจริงๆแล้วกสทช.เป็นคณะกรรมการที่มีบทบาทค่อนข้างสำคัญมากต่อการสื่อสารในแง่ของเทคโนโลยีทั้งส่วนของวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์รวมถึงโทรคมนาคมต่างๆนะครับถ้าเราพูดถึง True Move นะ สาม บี บี Broadband พวกนี้นะครับหรือ เอ ไอ เอส นะคณะกรรมการที่กิจการโทรคมนาคมก็จะ ทำหน้าที่หลักในการกำกับดูแลถ้าเราพูดถึงช่องเจ็ดช่องสามช่องห้านะช่อง Workpoint ก็อาจจะมองมาในมุมมองของกสทช.อ้อขออภัยครับกสทกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์เป็นหลักแต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาทำงานเป็นทีมนะมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนอย่างที่เคยบอกไปแล้วและที่มาของกสทช.นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงโดยหลักการง่ายๆก็คือคณะกรรมการชุดนี้เกิดขึ้นมานะครับโดยมีหน้าที่สำคัญก็คือจะทำการ เรียกคลื่นความถี่กลับคืนมาซึ่งในอดีตเนี่ย มันก็จะมีทีวีอยู่หกช่องใช่ไหม สาม ห้า เจ็ด เก้า ช่องสิบเอ็ดแล้วก็ไทย พี บี เอส แล้วก็ดำเนินการโดยรัฐหรือเอกชนที่เราทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการโดยรัฐหรือให้เอกชนไปสัมปทานก็ตามเขาจะเรียกกลับมาและจัดสรรคลื่นใหม่หมดซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะก็จะเกิดสถานีโทรทัศน์หลายสิบช่องขึ้นมาอย่างที่เราพบเห็นในปัจจุบัน ฉะนั้นหลักการที่สำคัญก็คือเราควรที่จะมาศึกษาถึงตัวที่มานะของกสทช.ว่าจริงๆแล้วคณะกรรมการทั้งสิบเอ็ดคนที่มีบทบาทในการจัดสรรคลื่นความถี่นะครับในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์หรือกิจการโทรคมนาคมเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรนะครับ มาตราหกฮะ นะ มีการกำหนดคุณลักษณะของกสทช.ตรงนี้อาจารย์คัดมาให้เห็นชัดเจนเลยนะไม่มีการพิมพ์ใหม่ก็คือใช้วิธีการของการสแกนตัวมาตรามาให้เห็นนะเพื่อความถูกต้อง ตรงนี้อยากจะให้นักศึกษาทุกคนเนี่ย นะจดจำนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ว่าที่มาของกรรมการทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยที่เรียกว่ากสทช.เนี่ยเป็นใครกันบ้าง ซึ่งมันจะมีนัยยะต่อเนื่องกับการปฏิบัติการหรือกำกับดูแลนะครับกิจการนะโทรทัศน์กิจการวิทยุของเราโดยตรงซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านนะครับหลาย เอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การสื่อสาร นะมีผลในพันธกิจต่างๆที่เขาจะทำเนี่ยทั้งสิบเอ็ดคนจะเป็นคนกำกับดูแลนะครับอ่ะผมสร้างวิธีการในการจดจำให้พวกเราเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรจะสร้างสูตรขึ้นมา เพื่อให้เราจดจำได้นะครับในตอนนี้ผมจะเริ่มต้นที่อันแรกเลยอันนี้สามารถโน้ตย่อตามได้นะกสทช.จะมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดคน จากภาพที่ปรากฏตรงนี้จะมีหัวข้อย่อยอยู่ทั้งสิ้นห้าที่มานะฮะเราใช้คำว่าห้าที่มา รวมกันแล้วจะได้ทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนนะครับโดยรวมแล้วจะได้ทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนฉะนั้นจริงๆแล้วถ้ามีการถามว่าที่มาของกสทช.เนี่ยมีที่มาจากผู้มีผลงานหรือผู้มีความรู้กี่ด้านนะคำตอบก็คือเป็น ที่มาห้าที่มาหรือห้าด้าน ด้านแรกนะครับก็คือเขากำหนดเลยว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์นะครับด้านกิจการกระจายเสียงหนึ่งคนนะครับกิจการโทรทัศน์จำนวนหนึ่งคนฉะนั้นเวลาเราจะทำจำสูตรเนี่ยเราจะต้องสร้างสูตรการจำของเราผมสร้างสูตรให้ว่านะหนึ่งคนนะฮะกิจการกระจายเสียงหนึ่งคนคือพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือเป็นคนเก่งด้านกิจการวิทยุเนี่ยนะทำ หรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการประกอบกิจการด้านวิทยุนะสถานีวิทยุ ต่างๆนานาเนี่ยหนึ่งคนและกิจการโทรทัศน์ก็คือเก่งงานด้านโทรทัศน์อีกหนึ่งคนนะถ้าเราจะสร้างสูตรการจำง่ายๆก็คือที่มาแรกมันจะเป็นสูตรนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะวิธีการง่ายๆก็คือหนึ่งตัวแรกก็คือกิจการด้านใจเสียงหนึ่งคนและตัวที่สองก็คือกิจการด้านโทรทัศน์อีกหนึ่งคนนะประมาณนี้นะครับ อ่าเราได้ไปแล้วสองคนเหลืออีกเก้าคนเก้าคนจะต้องมาจาก ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะครับ ข้อที่สองนะครับเขาบอกเลยว่า เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับหรือประสบการณ์ด้านกิจการโทรคมนาคมนะเก่งด้านอินเทอร์เน็ตเก่งด้านมือถือเก่งด้านโทรศัพท์พื้นฐานพวกนี้นะคร่าวๆนะครับจำนวนสองคนฉะนั้นตรงนี้ก็คือที่มาอันที่สองเนี่ยเราจะได้สูตรว่าเป็นสองเลยฉะนั้นเลขสองที่ปรากฏตรงนี้ก็คือหมายความว่าเป็นคนที่มีความรู้ด้านเดียวกันแต่ขอจำนวนสองคนนะฮะ ก็คือด้านกิจการโทรคมนาคมเลยจำนวนสองคนตอนนี้เราไปกี่คนแล้วครับ สี่คนใช่ไหมฮะเราก็จะเหลืออีกเจ็ดคนนะครับรวมเป็นสิบเอ็ด ที่มาที่สามนะฮะ เขาบอกเลยว่าเป็นผู้ที่มีผลงานหรือมีความรู้เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ด้านกฎหมายนะครับนะครับด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ อย่าลืมนะด้านกฎหมายด้านเศรษฐศาสตร์ทั้งกฎหมายทั้งเศรษฐศาสตร์นะและนะขออภัยนะด้านกฎหมายและเศรษฐศาสตร์อาจเป็นประโยชน์ต่อการกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมอันนี้จะเน้นไปทางด้านคนเก่งเรื่องกฎหมายแล้วนะคดีความนะครับพวกนี้เศรษฐศาสตร์อาจจะเกี่ยวข้องเรื่องของระบบเศรษฐกิจ นะการเงินพวกนี้นะครับเขาขอเลยด้านละสองคนคำนี้สำคัญมากสูตรนี้ก็จะได้สูตรว่าสองบวกสองฉะนั้นสองบวกสองก็คือคนที่เก่งด้าน กฎหมายเลยสองคนนะครับหรือคนที่เก่งด้านเศรษฐกิจนะการบริหารการเงินการคลังพวกนี้ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ เอ่อสองท่านนะครับตอนนี้ เราไปกี่คนละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าเหลืออีกสามท่าน ข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะครับเป็นข้อที่มีคำที่ควร ตระหนักเลยนะ ก็คือเขามีคำว่าเป็นผู้ที่มีผลงานหรือมีความรู้มีความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ด้านคุ้มครองผู้บริโภค หรือนะใช้คำว่าหรือนะด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนแสดงว่าเลือกเอานะคนคนนี้ที่จะเข้ามาทำเนี่ยนะฮะเขาเอาจำนวนนะครับนะด้านกิจการกระจายเสียงหนึ่งคนอ่าแสดงว่าหนึ่งคน หมายความว่าไงหมายความว่าด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์เนี่ยขอมาเลยหนึ่งคนแต่เป็นคนด้านที่มีความรู้ด้านคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้หรือมีความรู้ด้านสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ได้แต่ขอเป็นทางด้านวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หนึ่งคน นะครับก็อีกหนึ่งคนก็คือเป็นคนที่เก่งทางด้านโทรคมนาคมกำกับดูแลโทรคมนาคมจำนวนหนึ่งคนแต่คนที่เก่งด้านโทรคมนาคมเนี่ยนะต้องเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือส่งเสริมสิทธิเสรีภาพแสดงว่าจำนวนคนจริงๆเนี่ยจะมีทั้งสิ้นสองคนนะครับโดยเป็นคนด้านกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์เก่งด้านบริโภคหรือสิทธิเสรีภาพก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่เก่งด้านโทรคมนาคมหนึ่งคนเท่านั้นนะรวมนะครับได้สองคนนะในข้อสี่นี้อย่าสับสนนะฮะ ฉะนั้นถ้ามีคนที่เก่ง นะครับด้านผู้บริโภคก็ได้นะหรือไม่เก่งด้านผู้บริโภคเป็นสิทธิเสรีภาพประชาชนก็ได้แต่ขอให้เกี่ยวกับโทรทัศน์วิทยุหนึ่งนะครับและเกี่ยวกับโทรคมนาคมอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้เราก็จะไปทั้งสิ้น สิบท่านแล้วนะท่านสุดท้ายมีที่มาก็คือต้องหนึ่งคนแน่ๆนะฮะก็คือคนที่เก่งรอบด้านเราใช้คำนี้แล้วกันมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ด้านการศึกษาวัฒนธรรมและการพัฒนาสังคมจำนวนหนึ่งคนก็จะสูตรก็จะเป็นเท่ากับหนึ่งฉะนั้นจริงๆแล้วแต่ละที่มาของทั้งห้าด้านเนี่ยถ้าเราจำเป็นสูตรใช้ในการจำนะครับเราจะจำได้นานนะก็จะมีที่มาหรือความเชี่ยวชาญห้าด้านแต่ละด้านก็มีสัดส่วนของจำนวนที่แตกต่างกันไปกสทช.ทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยก็จะมีวาระในการดำรงตำแหน่งนะหกปีนะครับและเมื่อครบหกปีเนี่ยก็จะมีการ ดำเนินการดูนะครับถ้าท่านใดหรือหรือใครที่ครบกำหนด นะหรือหมดวาระก่อนก็จะมีการเลือกขึ้นมาทดแทนนะโดยกระบวนการเลือกอะไรต่างๆนานาเนี่ยได้เสร็จสิ้นไปละนะแล้วก็จะได้กสทช.มาเรียบร้อยแล้ว แล้วกสทช.เนี่ยจะเป็นใครได้บ้างหรือมีกฎข้อห้ามอะไรได้บ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงว่า เพราะคนเหล่านี้ต้องดูแล มูลค่าของทางด้านงานโทรทัศน์งานวิทยุงานมือถือเป็นหลากหลายหมื่นล้านฉะนั้นทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยควรมีความโปร่งใสอย่างไรเราจะมาดูถึงคุณสมบัตินะหรือ การไม่มีลักษณะต้องห้ามนะฮะผมจะยกมาเป็นบางข้อนะเอ่อเขากำหนดเบื้องต้นไว้ก็คือต้องมี เอ่ออื่นๆผมจะยกบางข้อที่น่าสนใจก็คือมันไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์และไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์นะครับบางท่านก่อนดำรงดำรงตำแหน่งในวาระหกปีเนี่ยอาจจะมีอายุใกล้ละจะเจ็ดสิบแต่พอครบเจ็ดสิบก็ต้องหยุดนะฮะแล้วก็จะมีการหาผู้อื่นขึ้นมานะกระบวนการสรรหาขึ้นมาเพื่อเป็นกรรมการในตำแหน่งที่ว่างลงนะครับที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งก็คือนะครับ เอ่อไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะพวกนี้นักการเมืองไม่ได้ถึงเป็นเนี่ยก็ต้องลาออกนะฮะต้องต้องต้องลาออกเป็นรัฐมนตรีจะมาเป็นกสทช.ได้ไหมได้ฮะแต่คุณต้องลาออกนะ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตอันนี้เน้นเลยว่าเป็นคนที่ไม่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ สิ่งที่สำคัญตรงนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการ กำหนดที่ค่อนข้างชัดเจนเลยในรายละเอียดลองดูไปพร้อมกันนะครับไม่เป็นหรือเคยเป็นนะแสดงว่าเป็นกรรมการนะฮะนะ ผู้จัดการผู้บริหารนี่ก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะที่ปรึกษาพนักงานผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้นะหรือหุ้นส่วนในบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะฮะที่นะครับ นิติบุคคลอื่นใด บรรดาที่ประกอบธุรกิจด้านกิจการกระจายเสียงกิจการหรือโทรคมนาคมในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับก่อนนะครับได้รับการเสนอชื่อตามมาตราสิบ หมายความว่า คุณจะต้องลาออกก่อน นะถ้ามองกันอย่างนี้แต่เขาก็ยังเปิดช่องอยู่ว่าธุรกิจนั้นเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจ อื่นๆได้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือธุรกิจด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังอาจจะ เข้าใจได้ง่ายๆนะครับเช่นคุณเคยเป็น ผู้บริหารของช่องเจ็ดเนี่ย นะครับ คุณ จำเป็นจะต้องลาออกก่อนหนึ่งปีนะถ้าคุณจะจะเป็นกสทช.หรือเข้ามาสู่กระบวนการสรรหากสทช.เนี่ยคุณจะต้องลาออกก่อนซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เสี่ยงเหมือนกันสำหรับคนที่อยากเป็นกสทช.นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับ เอ่อเขาเขาพยายามสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับคือลาออกซะหนึ่งปีนะนะครับ ซึ่งตรงนี้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่าประกอบธุรกิจด้าน นะกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์หรือกิจการโทรคมนาคมหมายความว่าไง มันก็หมายความง่ายๆอย่างนี้ว่าจริงๆคุณประกอบธุรกิจอื่นได้นะนะเช่นคุณจะเปิดบ้านจัดสรรเปิดคอนโดให้เช่าเนี่ยได้นะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับกิจการโทรทัศน์กิจการ กระจายเสียงหรือกิจการโทรคมนาคมนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ก็ต้องโปร่งใสนะก็คือถ้าจะให้ดีต้องลาออกก่อนหนึ่งปีนะครับ ข้อนี้สำคัญนะฮะก็คือ เป็นข้าราชการไม่ได้นะเป็นลูกจ้างก็ไม่ได้นะครับ ไม่ประกอบอะไรเลยนะฉะนั้นคำตอบง่ายๆก็คือ ไม่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพอิสระฟรีลงฟรีแลนซ์เนี่ยก็ไม่ได้นะครับคำตอบง่ายๆก็คือคนที่จะเป็นคณะกรรมการกิจการกสทชเนี่ยจำเป็นนะต้องลาออกจากทุกตำแหน่งก่อนนะ นะเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีผลในการป้องกันการเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest นะ นะอันนี้ก็คือเช่นคุณยังดำรงตำแหน่งอยู่ตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆแต่ว่ากสทชต้องดูแลกำกับสถานีโทรทัศน์นั้นๆเนี่ยมันก็ไม่ไม่เหมาะสมจริงๆไม่ใช่ไม่เหมาะสมคือมันไม่ได้นะมันจะเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนก็เลยจำเป็นว่าจะต้องให้ ลาออกก่อนหนึ่งปีนะครับ